สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี เข้าตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้โกดังรับซื้อของเก่า ห้างหุ้นส่วนจำกัดชออิมหลีค้าเหล็ก หนึ่งเก้าเก้าเก้า วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ได้รับแจ้งจากเครือข่ายแรงงานว่า เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โกดังรับซื้อของเก่า ห้างหุ้นส่วนจำกัดชออิมหลีค้าเหล็ก หนึ่งเก้าเก้าเก้า เลขที่ หนึ่งศูนย์หก หมู่ หนึ่ง ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ประเภทกิจการ รับซื้อและขายของเก่า นางนนทลีวงเขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยพนักงานตรวจความปลอดภัย ได้ไปที่เกิดเหตุเพื่อสอบสวนข้อมูลเบื้องต้น พบว่ามีลูกจ้างประมาณ ยี่สิบ คน ขณะเกิดเหตุ ลูกจ้างกำลังรับเงินค่าแรง ได้เห็นเพลิงลุกไหม้บริเวณใต้รถแบ็คโฮ และลุกลามไปยังกองกระดาษ จึงช่วยกันนำถังดับเพลิงไปดับแต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ จึงได้แจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง และประสานรถดับเพลิงมาช่วย ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง เพลิงจึงได้สงบลง เวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกา ของวันที่ สอง เมษายน และทำการฉีดน้ำต่อเพื่อลดความร้อนและไม่ให้เกิดเพลิงขึ้นมาอีกครั้ง ในการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้มีทรัพย์สินเสียหาย เจ้าของกิจการยังประเมินมูลค่าไม่ได้ แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ